สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องบินร่อนโฟมนะคะ เป็นเครื่องบินสำหรับเด็กนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมาเป็นแบบใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้นะคะ แล้วให้เรามาประกอบเอง เราก็จะประกอบจากส่วนไหนก่อนก็ได้ แต่วันนี้นิวจะประกอบจากส่วนหางนะคะ ประกอบง่ายนิดเดียวค่ะ เครื่องบินเขาก็จะไม่นิ่มมากนะคะ ก็จะแข็งๆนิดนึง เราจะประกอบเป็นใบหงายอย่างนี้ก็ได้ หรือใบคว่ำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา มันสามารถร่อนได้เหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วก็
ลักษณะจะเป็นโฟมฉีดนะครับ เหมือนเครื่องบินร่อนบังคับนะครับ โฟมฉีดแข็งๆ ค่อนข้างทนทานอยู่นะครับ
เนี่ยให้เด็กๆประกอบเองก็ได้ หรือว่าผู้ปกครองประกอบให้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไฟนะคะ
ก็จะมีสติกเกอร์ให้มาให้ด้วยในถุง
ตัวไฟเนี่ย ตัวไฟ
ไว้สำหรับแปะ
แล้วก็แปะง่ายนิดเดียว
อันนี้จะเป็นไฟ LED นะครับเป็นสีเป็นเรืองแสง
เขา
เดี๋ยวลองเปิดให้ดู
ก็ประกอบมาจนถึงนี่เลย ก็มันจะมีตัวที่ว่าอันนี้อยู่แล้ว นี่ค่ะ เป็นไฟมีสามระดับนะคะ ระดับที่1ที่2ที่3 3ระดับค่ะ แล้วก็ปิด กด3ครั้งนะคะ อันนี้ระดับที่1อันนี้ระดับที่2ระดับที่3กดครั้งที่4ก็จะปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปล่อนดูค่ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวน้องขิมแปงนะครับไป
ใส่ไมโครโฟน
น้องขิมแปงไม่ขึ้นนะ
หรือว่า
หลังจากได้ test แล้วนะครับวิธีที่บินดีที่สุดนะ เท่าที่ผม test นะ ก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฝั่งหางก็คือด้านล่างนะครับ ช่องบนอย่าไปใส่นะ ไปไม่ดี ใส่ช่องล่างดีกว่า
ใบพัดหงายใช่ไหม
ใบพัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ วิธีประกอบที่ถูกต้องนะ มันจะกินลมได้ดีนะ
สำหรับช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook ตอโต้งสาขา3ตอจุดโต้งนะคะ สาขา3หรือว่าเป็นช่องทาง LINE นะคะ ID Line ก็จะเป็นตอโต้ง Modify TOTONG MODIFY นะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ 0887912517 ค่ะ